ผู้หญิงที่จีบยากอย่าไปเข้าหาเธอแบบนี้นะคะ คนที่จีบยากนะครูจะบอกไว้เลยมาตรฐานเขาสูงนะคะ เวลาเขาตั้งมาตรฐานเรื่องคู่ชีวิตเขาเนาะค่อนข้างที่จะชัดเจน <laughs> มีความแบบ เป๊ะ 1 2 3 4 ไล่ลงมาเลย คือเป็นคุณสมบัติที่เขาคิดว่าเขาอยู่ได้อะเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยในความสัมพันธ์นะคะ เช่น ต้องเป็นผู้ชายที่มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน เป็นผู้ชายที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินหรือเป็นคนที่ support นะคะหน้าที่การงานเขาได้ หรือมาตรฐานของเขาอาจจะต้องการคนที่นิสัยไปกันได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือผู้หญิงที่มาตรฐานสูง เขาจะมีโลกส่วนตัวของเขานะคะ แต่จริงๆโลกส่วนตัวของเขาเนี่ย เป็นโลกส่วนตัวที่เขามีความคิดว่าเขาอยู่กับตรงนั้นอะอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ สิ่งที่เขา มีความคาดหวังเลยนะ คือคุณต้องไม่มาทำให้ความสุขของเขาลดลงนะคะ ไม่อย่างนั้นผู้หญิงที่ จีบยากๆแบบนี้จะแบบ <laughs> ปัดคุณทิ้งไปนะคะมาดูกันสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ในการเข้าหาผู้หญิงลักษณะแบบนี้ก็คืออันแรกเลยนะ เราอย่าไปจู่โจมเขามากเกินไป เช่นแบบว่าโอ้โหทักแบบตะบี้ตะบันเลยอะ <laughs> หนักขวามากหรือพยายามจะโทรให้ติดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเจอผู้หญิงที่เขาจีบยากๆหน่อยมาตรฐานสูงๆหน่อยอะแล้วคุณอยากได้เขาอะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คือคนที่ใช่เลยอะมันตรงสเปคอะแล้วเราก็แบบโอ้รีบไงตะบี้ตะบันทักเลย หรือพยายามจะโทรเอาคำตอบให้ได้จะคุยให้ได้ เนี่ยจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่อินกับเรานะคะเขาก็อาจจะแบบ ปฏิเสธคุณแบบเนียนๆโดยการที่ไม่รับสาย ไม่แชทด้วยไม่คุยด้วยอะไรเงี้ยแต่จริงๆเห็นไหมเห็นนะคะนี่คือวิธีที่ไม่เหมาะกับการเข้าหาผู้หญิงแบบนี้นะคะ แบบที่2ก็คือ เราอย่าไปแสดงความไม่จริงใจให้เธอรู้ ผู้หญิงที่จีบยากส่วนใหญ่ ฉลาดทุกคนนึกออกไหมคะ มีประสบการณ์เนาะ แล้วก็มักจะรู้ทันอะ แล้วมาแบบเหลี่ยมเยอะๆอะไรเงี้ย ไม่ค่อยรอดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาคุณเข้าหาเขาเนี่ยต้องแสดงความจริงใจนะคะความจริงใจเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงที่จีบยากแบบนี้ค่อยๆอ่อนลงนะคะใจก็จะแบบ เอ็นเอียงมาทางคุณเพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจที่จะมาจีบเห็นถึงความจริงใจที่จะแบบเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยครูว่าเข้าง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดคุณไปทางตรงกันข้ามนะ ไปแบบโกหกบ้างอะหรือว่า มีความซับซ้อน <laughs> ในเรื่องของคุณเยอะจังเลยอะไรเงี้ยเวลาเขาฟังคุณไปหรือเขาคุยกับคุณไปเขาเห็นความ ไม่จริงใจอยู่ในนั้นนะรับรองคุณจะไม่ใช่ตัวเลือกของเธอแน่นอนปัดทิ้งนะคะข้อที่3ค่ะอย่าไปล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของเธอเหมือนที่ครูเกตบอกตอนแรกนะคะคือผู้หญิงประเภทนี้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองเขามีความสุข ทีเนี้ย เวลาคุณเข้ามาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางโทรหรือทางแชทนะหรือการพบปะพูดคุยแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าความสุขของเขาลดลงหรือคุณมาล้ำเส้นพื้นที่ส่วนตัวของเขามากเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบไม่ work นะคะเขารู้สึกว่าเป็นภาระเนาะ ยิ่งบางคนนี่แบบโอ้โหเหมือนที่ครูเกรซพูดเนาะอยากได้ผู้หญิงแบบนี้เป็นแฟน แล้วเราก็แบบพยายามจะเข้าใกล้ชิดเธอมากเกินไปอย่างเงี้ยเธอรู้สึกอึดอัดนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเขาอาจจะดูคุณเยอะมากเขาจะคิดแล้วคิดอีกดูแล้วดูอีกเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเขาไม่ต้องการที่จะดึงใครเข้ามาในชีวิตแล้วมาทำให้ความสุขของเขาลดน้อยลงนะคะผู้หญิงประเภทนี้ไม่เอาเลยครูให้อีกข้อหนึ่งนะคะ เราอย่าเป็นคนที่ไปทำตัวแบบว่าไม่น่าเรียนรู้นึกออกปะผู้ชายบางคนเนี่ยเวลาเราไล่จีบผู้หญิงแบบเนี้ย เราจะค่อนข้างพูดหมดบอกหมดคุยโอ้อวดอะไรของเราอะสารพัดเลยนะคะแล้ว นิสัยเป็นยังไงความรู้สึกเป็นไงเราพูดหมดเราคายออกมาหมดนะคะมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่น่าค้นหาเลยไม่น่าเรียนรู้อะไรเลย ทีนี้สิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าเรียนรู้ได้ก็คือ เราต้องแบบมีหลายๆมุมนึกออกไหมไม่จำเป็นต้องรายงานหมดนะคะ วันดีคืนดีก็อาจจะแบบเฮ้ยไปรู้มาว่าคุณ เป็นนัก เล่นกอล์ฟที่เก่งมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอุ๊ยมีมุมนี้ด้วยเหรอมันทำไมเราไม่เคยรู้เลยหรือวันดีคืนดีก็ไปรู้ว่าคุณเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เก่งมากหรือวันดีคืนดีไปรู้มาว่าเฮ้ยคุณประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องการทำธุรกิจมากเลยทำไมถึงไม่เคยแชร์เรื่องนี้ให้ฉันฟังอะไรเงี้ย <laughs> ผู้หญิงมันจะมีความรู้สึกแบบ ทำไมบอกเราไม่หมดอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆคือตั้งใจบอกไม่หมดอยู่แล้วนั่นแหละมันเป็นเสน่ห์มันเป็นมิติหนึ่งของคุณ แต่จำไว้นะเรื่องแบบเนี้ยการทำตัวให้น่าค้นหาเนี่ยคุณต้องมีมุมที่ให้น่าค้นหาในแบบฉบับที่น่าสนใจด้วยนะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหมารู้ทีหลังเธอเละเทะมากจ้ะอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ work เนาะ เราต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะเพื่อให้ผู้หญิงประเภทที่จีบยากเนี่ยเขาหันมาสนใจเราเนาะ key หลักๆก็คือเขามีความสุขของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยค่ะเขาเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งอะเข้ามาให้จำไว้เลยว่าผู้ชายคนนั้นอะต้อง ได้มาตรฐานของเธอโดยเฉพาะในเรื่องของการมาเป็นความสุขให้กันและกัน นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงแบบนี้รับรองเขาไม่พึ่งพาคุณเรื่องเงินไม่พึ่งพาคุณ เรื่องหน้าที่การงานส่วนใหญ่เขาพร้อมของเขาอยู่แล้วโอเคไหม ใครที่อยากจะได้วิธีการเข้าหาผู้หญิงนะคะแต่ละแบบแต่ละประเภทเนี่ยครูเกตได้ทำคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สสอนจีบผู้หญิงนะคะไว้ในกลุ่มปิด Facebook นะคะซึ่งตอนนี้ก็สอนไปเยอะมากแล้วทุกคนสามารถเข้ามาเรียนเข้ามาฟังย้อนหลังกันได้เลยนะคะราคาเต็มคอร์สนี้อยู่ที่ 8,900 นะคะใครที่อยากจะรับโปรเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางนี้นะคะบอกว่าครูเกตให้โปรเพียง 999 ในการเข้าเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะคะโอ้โหคอร์สนี้สอนเยอะนะคุณจะเข้าใจผู้หญิงเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเขาต้องการอะไรในความรักความสัมพันธ์ บางคนเนี่ย ทั้งชีวิตอ่านผู้หญิงไม่ออก <laughs> อ่านผู้หญิงผิดหมด ทีนี้วิธีการที่คุณจะเข้าหาผู้หญิงเนี่ยคุณจะแบบไปแบบเขาเรียกว่าเหมือนมวยวัดอะนะคะ ไม่ค่อยมีเทคนิคมีศิลปะเท่าไหร่ ผู้หญิงเนี่ยบางทีเรามองว่าเขาเหมือนกันหมดก็ไม่ได้ เพราะผู้หญิงไม่เหมือนกันหมด ผู้หญิงสมัยนี้เปลี่ยนไปแล้ว โอเค เหมือนสมัยก่อนผู้หญิงไม่ต้องทำงาน ถูกไหมผู้หญิงอยู่บ้าน ผู้หญิงเลี้ยงลูก แต่สมัยนี้เป็นไง เขามีธุรกิจ เขามีหน้าที่การงานเป็นของตัวเองเขาเป็นคนเก่งขึ้น เขามีสังคม เขามีเพื่อนคุณภาพ เพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่เหมือนนะคะ ต้องมาเอาความรู้เนาะ เราก็จะได้รู้วิธีการเข้าหาเขาว่าโจทย์ของชีวิตเขาเนี่ย เขาต้องการผู้ชายแบบไหนที่จะมาเป็น partner กับเขานะคะ ส่วนใครที่อยากจะได้อีบุ๊กสำหรับ เป็นตัวอย่างประโยคในการแชทจีบผู้หญิง แชทจีบสาวนะคะ ครูเกรซก็ได้ทำอีบุ๊กไว้นะคะ อันนี้เนาะ นี่เห็นไหมปกน่ารักเนาะ <laughs> ข้างในรับรองเนื้อหาเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณควรจะรู้นะคะว่า กฎต้องห้ามในการแชทจีบผู้หญิงนะคะ มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดคุณพลาดนะ บางทีคุณก็นกนะจ๊ะ บางทีพลาดแล้วผู้หญิงก็ไม่สนใจเราแล้ว เพราะว่ามันสร้างความทรงจำที่ไม่ดี นึกออกไหมแล้วในอีบุ๊กอันเนี้ย ครูก็ได้บอกถึงสิ่งที่คุณต้องทำในการแชทหาผู้หญิงด้วยนะคะ เพราะว่ามันเพิ่มเสน่ห์ในการแชทในการคุย บางคนเริ่มแรกเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะต้องคุยอะไร บรรทัดแรกๆสำคัญนะ ถ้าเกิดคุณพิมพ์อะไรไปที่แบบ เขาดูแล้วไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ ดูแล้วไม่น่าค้นหา ดูแล้วก็เหมือนกับคนอื่นๆ ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะมองข้อความของคุณแล้วก็ไม่สนใจข้อความนั้น ไม่อ่านด้วยซ้ำ <laughs> ถามว่าเห็นไหม เห็น แต่ไม่กดอ่าน ก็คือ เป็นการปฏิเสธแบบเนียนๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาเรียนรู้วิธีการแชท ในนี้ครูเกรซให้ประโยคนะคะ เป็นตัวอย่างในการเริ่มแชทกับผู้หญิง แล้วก็ ตัวอย่างของประโยคการชวนคุยนะคะ คุยไปได้เรื่อยๆเนาะ เพื่อให้คุณเป็นคนที่น่าสนใจในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ อีบุ๊กอันนี้ โปรตอนนี้ครูเกรซจัดให้เพียง 890 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ทั้งคอร์สออนไลน์เนาะ คอร์สสอนจีบผู้หญิง แล้วก็อยากได้อีบุ๊กนะคะ เป็นประโยคตัวอย่างในการแชทจีบผู้หญิงนะเป็นแพ็คคู่นะคะ อันนี้ครูจัดโปรให้เพียง 1,600 นะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยเนาะ บอกว่ามาจากคลิปนี้นะคะ ขอให้เป็นผู้ชายที่จีบผู้หญิงเก่งกันทุกคนเนาะ เลือกผู้หญิงดีๆนะคะ